กาญจนบุรี มาแล้ววลีเด็ด ฮิตติดปาก ความจริงคือความจริง เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครพรรคประชากรไทย แกนนำพรรคประชากรไทย ลงพื้นที่เปิดตัวประธานสาขาพรรคเมืองกาญจน์ และเปิดตัวผู้สมัคร สี่ เขต ขาดเขต ห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณศาลาประจำหมู่บ้าน บ้านเลขที่ หนึ่งสี่เก้าทับสองสอง หมู่ที่ สาม ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นางปราณี สวัสดิ์ทอง รองหัวหน้าพรรค นายนิทาน จันต์ รองหัวหน้าพรรค นายเตชสิทธิ์ คชตรีรักษ์ โฆษกของประชากรไทย พร้อมทีมงาน ได้ลงพื้นที่เพื่อประชุมจัดตั้งตัวแทนของพรรคประชากรไทย สาขาจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีประชาชนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้จำนวน หกสิบ คน ซึ่งการจัดตั้งตัวแทนสาขาของพรรคได้ทำการตามขั้นตอนของทางที่กกต.กำหนดไว้ทุกประการ โดยเริ่มโหวตหาตัวที่เป็นประธาน รองประธานอีกสองคน ในที่ประชุมได้เริ่มเปิดตัวผู้ที่จะเข้าไปเป็นประธานสาขาของพรรค โดยมีการเสนอชื่อนายอัศวินถนอมทรัพย์ เป็นประธานสาขาของพรรคประชากรไทยจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนรองอีกสองคน คนแรกได้นายเสกสรรเพ็งปาน รองคนที่สอง นายอำนาจสมจิต รองคนที่สาม โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที มีผู้รับรองถูกต้องตามขั้นตอนของทางกกต.กำหนด และต่อจากนั้นได้เปิดตัวผู้สมัครของพรรคประชากรไทยทั้ง สี่ เขต ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมี ห้า เขตเลือกตั้ง พรรคประชากรไทยส่งเพียง สี่ เขต ประกอบด้วย เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง มีนายปรีชาใคร่ควร หรือครูปรีชา เจ้าของวลีดัง ความจริงคือความจริง ขณะที่เปิดตัว ชาวบ้านเห็นถึงกับร้องว่า เพิ่งเห็นตัวจริง เห็นเพียงในข่าวเรื่องหวย สามสิบ ล้าน เขตเลือกตั้งที่สอง นายรัชกิจหอละเอียด เขตเลือกตั้งที่สาม นายดวง ทองดอนแล และเขตเลือกตั้งที่สี่ นายบุญเกิดอินสว่าง โดยเขตเลือกตั้งที่ห้า ไม่ได้ส่งตัวผู้สมัคร โอกาสนี้ นายปรีชาใคร่ควร หรือครูปรีชา ได้กล่าวถึงการที่มาลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ เพื่อต้องการดูแลประชาชนให้กินดีอยู่ดีมีความสุข และที่มาลงสมัครของพรรคประชากรไทย เพราะวิสัยทัศน์ที่ตรงกัน เพราะตนเองเป็นครูก็ดูแลนักเรียน เมื่อมาถึงโอกาสหนึ่งก็พบเห็นประชาชนอีกรูปแบบ จึงอยากเห็นประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ ไม่อยากให้ประชาชนถูกเอาเปรียบในรูปแบบต่างๆ จึงมาลงเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคนี้ ตนอยากเห็นความยุติธรรม หากผู้ที่ระดับเป็นสส ต้องมาดูแลความทุกข์สุขของประชาชนให้แท้จริง หากตนเองได้รับการเลือกตั้ง ก็จะนำปัญหาต่างๆเข้าไปในสภา เพื่อให้แก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้กับประชาชน และตนเองได้เดินออกไปพบประชาชน ได้ฝากทุกเรื่องของปากท้องประชาชน เวลานี้ประชาชนเดือดร้อน เศรษฐกิจไม่ดี สินค้ามีราคาแพง ดังนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะให้ประชาชน หลับสบาย กินดีอยู่สบาย มีปัจจัยที่ครบไม่ขาดแคลน ปกติตนเองก็อยู่กับนักเรียน ดูแลนักเรียนผู้ปกครอง เมื่อมาสมัครสส ก็จะดูแลประชาชนให้มีแต่รอยยิ้ม ส่วน เอฟ ซี ทราบตนเองมาสมัคร ได้เข้ามาอวยพรให้ตนเองประสบผลสำเร็จมากเลย ฝากอยากให้ครูได้เป็นสส และอย่าทิ้งประชาชนนะ การดูแลผู้ป่วยติดเตียงต้องมีรายได้เดือนละ หกพัน บาท สำหรับปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาสูงเกิน หนึ่งร้อย บาท ตนเองได้มีโครงการเรื่องนี้แล้ว หากได้เข้าสภาจะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ทันที การแก้ต้องแก้ให้ตรงจุด ต้องแก้ตั้งแต่ต้นน้ำลงมาถึงปลายน้ำ เวลานี้การแก้ยังเก่ายังไม่ถูกที่คัน ธุรกิจทุกตัวต้องได้กำไร ปัจจุบันผู้ค้าไปรับมาแพง จึงต้องจำหน่ายแพงตาม ทำอย่างไรจะให้ทุกฝ่ายสมประโยชน์ร่วมกัน เวลานี้ทุกคนไม่มีความสุข ทั้งผู้ค้า ผู้ซื้อ ไม่มีความสุขเพราะแพงมาก หากตนเองมีโอกาสเข้าไป จะเร่งแก้ไขเรื่องนี้ให้ทันที ส่วนกองสลากไม่ได้โกงอย่างที่ประชาชนเข้าใจ เกาต้องให้ถูกที่คัน คือทำอย่างไรที่จะทำให้ทุกฝ่ายมีความสุข ทุกวันต้นทุนมีปัญหามานาน ทำอย่างไรจะทำทุกอย่างให้ไม่ทุจริต หวยล็อกไม่มีจริง ขั้นตอนของกองสลากมีขั้นตอนมาก ซึ่งการโกงนั้นก็ลำบาก ครูปรีชากล่าวทิ้งท้าย ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน